วันที่พี่รู้ว่าโยเซฟเป็นน้องที่เขากระทืบฆ่าแล้วก็ขายไปเป็นทาส ในพระคัมภีร์โยเซฟพูดกับพี่ชายว่าอย่ากลัวเลย เพราะเหตุพระยาเวห์ประสงค์ให้ข้าถูกขายมาเป็นทาส เพื่อที่ข้าจะได้ช่วยพี่น้องและพงศ์พันธุ์ของพระเจ้าให้รอด แปลว่าโยเซฟเดินกับพระเจ้าตั้งแต่วันแรกไม่เข้าใจพระเจ้าจนถึงวันที่ถูกยกแล้วก็อ๋อ อดีตที่มันห่วยแตกที่มันชอบช้ำ มันอยู่ในแผนการที่สวยงามของพระเจ้านี่นา
อาเมน
เหมือนผมพูดคนเดียว
อาเมน
แปลว่าปัญญาของพระเจ้านั้นจะถูกสำแดงเปิดเผยในวันที่ชีวิตของเรานั้นถูกบ่มถูกบีบถูกรัดถูกฉีกถูกทำให้เป็นแผลและถูกรักษาให้หายฝึกจิตฝึกใจให้อภัยคนที่ทำร้ายเราไม่จดจำความผิดคนที่ทำร้ายเราและชีวิตเราถูกบ่มและถูกหมักจนโต พอชีวิตเราถูกขยี้และถูกบดจนโต จนพร้อม เป็นองุ่นที่ถูกหมักจนเป็นเหล้าที่พร้อมขายได้ เป็นเหมือนต้นไม้ที่ถูกลิดกิ่งจนเกิดเป็นการออกดอกออกผลได้ วันนั้นเราจะรู้จักพระเจ้าอีกมิติหนึ่งที่วันนี้เรายังไม่รู้จัก
อาเมน